สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ออกมานาอีกเหมือนเดิม ว่าจะออกมาหาไม้ไปทำรั้วแปลงผักค่ะ ก็เลย มาเห็นที่ห้วยนะคะ ห้วยที่นา ฝนตกมาคืนนึงก็คิดว่าน่าจะมีน้ำขังมั่ง ปรากฏว่าไม่มีเลยแห้ง รอน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย นี่คือห้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นานะคะ เป็นห้วย ไม่เคยมีปีไหนที่แห้งขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ที่เห็นไถตรงนั้นน่ะ คือไถไว้ไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ แล้วพ่อก็เอาปอมาหว่านไว้ ปอที่ไปแช่น้ำลอกเอาเส้นใยปอค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้น เพราะว่ามันไม่มีฝนเลย จะมีแต่ต้นอะไรไม่รู้ที่เขาเรียกต้นอะไรนะ ที่มันเป็นหนามอะ จำชื่อไม่ได้ละ ก็จะมีแต่ต้นไอ้พวกเนี้ยขึ้น ก็เลยต้องไถไว้นะคะ ไม่อยากให้มันขึ้นเยอะ เพราะเวลาน้ำมา เวลาเราจะทำอะไรมันก็จะมีแต่หนาม แต่ว่าตรงอื่นที่ไม่ใช่นาของเราก็ มันก็จะมีนะคะ นู่นอะขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะ อันนั้นคือหนามนะคะ ต้นหนามทั้งนั้นเลย อันนี้คืออยู่ในห้วยเลยนะคะ เป็นห้วยแบบว่า เก่าแก่ที่เป็นห้วยธรรมชาติเลย แต่ว่ามันก็มีการลอกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ จากงบประมาณของทางราชการ แต่ว่ามันก็ยังรกอยู่เพราะว่ามันไม่มีน้ำ นี่คือยืนอยู่ตรงนาของเรานะคะ มองลงมาในห้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นบ่อของอา บ่อที่ขุดไว้ในห้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเขาก็อยากจะเก็บน้ำไว้ อันนี้ขุด2ครั้งแล้วนะคะ เพื่อนจะเห็นเป็นสองระดับใช่ไหมคะ ระดับแรกคือขุดรอบแรกแล้วนะคะ น้ำก็ยังแห้งอยู่ ปีนี้อาเขาก็เลยเอามาขุดลงอีกระดับหนึ่ง น่าจะสัก 5-6 เมตรได้แหละ จากฝั่ง ลึกมากนะคะ มองขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะเป็น นี่ก็เป็นเถียงนาของเรา วันนี้ออกมาเอาไม้ไปทำรั้วแปลงผักนะคะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วย ดูสภาพความแห้งแล้ง ไม่รู้จะกำจัดมันยังไงนะคะไอ้พวกต้นหนามเนี่ย จำชื่อมันไม่ได้ว่ามันชื่อต้นอะไรที่มันดอกสีม่วงๆอะนะ เป็นหนามเวลาเราเดินไปชนมันอะหนามมันจะเกาะเร็วมาก เมื่อก่อนไม่เคยมีนะคะต้นเนี้ย มันน่าจะปลิวมากับลมมั้ง คิดว่านะหรือไม่มันก็น่าจะมากับน้ำเพราะว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอ่ะมันมีน้ำหลากมาแล้วตรงเนี้ยจะเป็นน้ำท่วมหมดเลยตรงนี้จะเป็นน้ำท่วมหมดเลยนะคะ แล้วหลังจากน้ำหลากมาปีนั้นก็เริ่มมีต้นไอเนี่ยมา คิดว่าน่าจะเป็น เพราะเม็ดมันปลิวมาแหละ ไม่มากับลมก็คงมากับน้ำอ่ะสองอย่าง ตรงนี้ก็เป็น ตอนแรกมันเป็นนานะคะ ทำเป็นนา แต่ว่าตอนนี้พ่อก็มาปรับที่ ก็ปรับที่กัน ให้เขาไถดินลงไปตอนแรกตรงนี้จะสูง จะเป็นแปลงนาอยู่ตรงนั้นแปลงหนึ่งก็ปรับลงไปให้มันเท่ากันเลย ก็ว่าจะปลูกเป็น น่าจะทำสวนไผ่อะค่ะคิดว่าน่าจะปลูกไผ่ให้เต็มเลย วันนี้ก็พาเด็กๆออกมาด้วยนะคะ มาวิ่งเล่น อันนี้เป็นต้นมะม่วงเขียวเสวย เจ้าออกก็เสียดายเก็บไว้กินมันก็ยังได้กินอยู่ทุกปีเนาะ เก็บไว้ก่อน ตรงนู้นจะเป็นกอไผ่ที่เรา มาตัด หน่อไม้ไปแกงอะค่ะ คลิปที่แล้วที่เราไปตัดหน่อไม้ไปแกงแล้วก็ มาสางเอาแขนงมันออก ก็โล่งแล้วนะคะโล่งแล้ว3กอ นี่นะคะ ที่เรามาสางเอาแขนงมันออก เป็นไผ่ตรงลืมแล้งนะคะไผ่กิมซุง พ่อได้พันมา2เง่ามั้งคะมาฝังไว้แล้วก็ ค่อยๆขยายออก 3-4 ปีละ เนี่ยค่ะ ตอนนั้นที่เรามาเอาแขนงออกใช่ไหมคะตอนนั้นยังไม่มีหน่อนี้ขึ้นมา ตอนนี้มีหน่อละ ฮ่า เล็งไว้เล็งไว้ วันไหนออกมานาอีกก็ แกง นึ่งก็2กอนะคะนึ่งอีก2กอ ทั้งหมดมี4กอนะคะที่เป็นกอใหญ่กอนู้นยังไม่ได้สางยังรกอยู่เพราะว่าติดต้นมะพร้าว ทำไม่ได้ เดี๋ยวต้องมาตั้งหลัก ตั้งงานใหม่อีกรอบน่ะกอนู้นน่ะต้องงานหนักเลยต้องเอาต้นมะพร้าวออกหรือไม่ก็ต้องยังไงสักอย่างหนึ่งอะให้มันโล่งออก ตรงนี้ก็จะเป็นริมคันนานะคะ ตรงนี้จะเป็นแดน จะทำเป็นคันขึ้น เป็นแดน เพราะว่าที่นาด้านข้างตรงนั้นนะเขาจะต่ำกว่าเรา เราก็เลยต้องทำเป็นคันค่ะ ทำเป็นคันนาขั้นไว้นะคะ เพราะว่าที่ของเราอะสูงกว่าเขา ที่ข้างๆตรงนั้นมันจะต่ำกว่า แล้วก็เลยต้องทำเป็นคันนาขั้นไว้ ไม่ให้น้ำไหลลงไป พ่อก็เอาไผ่นะคะ มาฝังไว้ เป็นหน่อแล้วนะคะ แตกขึ้นแล้ว สองหน่อ นี่ ก็จะปลูกไผ่เนี่ยแหละค่ะ ออกไปให้เต็มเลย ตอนนี้กอเล็กๆก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้ากอแล้วนะคะ ได้แถวหนึ่ง นู่น ตรงนู้นก็ได้แถวหนึ่ง ได้ห้ากอละ เดี๋ยวจะทำออกไปให้เต็มเลยนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นแปลงไผ่เลยนะคะ เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานนะคะ อยากพาเขาออกมาเห็นธรรมชาติแบบนี้บ้าง ว้า ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อน ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยววันไหนที่ออกมาปลูกไผ่หรือว่าออกมาทำอะไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ